สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม แซมอยู่ที่เทพารักษ์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับวันที่ 17 เมษายนนะครับผมพามาดูรถ เข้ามาใหม่เข้ามาเพิ่มที่โกดัง เทพารักษ์นะครับรถหลาย ๆ คันตอนนี้นะครับ ราคายังไม่ออกมาเนื่องจากว่ารถเข้ามาเติมเรื่อย ๆ นะครับ แต่ว่าน้องที่รับสต็อกน้อง inspection เนี่ยมีแค่ 2 คน มันไม่ทันนะครับ ราคาออกมาไม่ทัน ราคาคิดว่ามาสัปดาห์หน้านะ หลาย ๆ คันเลยนะครับ ตอนนี้แจ้งข่าวก่อนนะครับ ตอนนี้4ประตู ยกสูงเกียร์ออโต้ตัว 2.4E ปี 19 ที่เป็นรถสีบรอนซ์เงินเนี่ย ตอนนี้นะครับติด book ไปแล้ว ที่ราคาออกมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยติด book ไปแล้วทั้งหมดเลยนะครับ จะมีคันที่ว่าง คือคันที่ ยังไม่มีราคานะครับ ก็เลยยังว่างอยู่นะครับผม แต่ถ้าในส่วนของตัว 2.4 E Plus ปี 2020 ยังว่างอยู่นะครับ เนี่ยพวกกลุ่มพวกนี้ครับยังว่างอยู่นี่ สีขาว สีบรอนซ์เงินเนี่ยพวกนี้คือกลุ่ม E Plus ที่ยังว่างอยู่นะครับ เลขไมล์100,000ขึ้นทุกคันนะครับ ที่ยังว่างอยู่นะเนี่ย ที่เทพารักษ์ ก็มี บางนาก็มีเนี่ย อันนี้คือ ที่ยังว่างอยู่นะครับกลุ่ม E Plus นี่นะ เลขไมล์มันจะ100,000ขึ้นทุกคันนะครับผม ราคาที่แซมคาดการณ์เนาะต้องบอกคาดการณ์ไว้ก่อนเนี่ยอยู่ราวๆ500,000กลางๆ โดยประมาณนะครับ ต้องบอกก่อนเนาะโดยประมาณนะ ส่วน เกียร์ธรรมดา 4 wheel 2.8 ปี 20 ราคาก็ยังไม่ออกเช่นกันเลขไมล์100,000ขึ้นเหมือนกันนะครับ ราคาคาดการณ์ต้องมี 6 ปลายต้องมีนะครับ ต้องบอกก่อนต้องมี 6 ปลายนะครับผมยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เรื่องราคานะ แต่เลขไมล์ที่แซมเห็นเนี่ย100,000ขึ้นทุกคันนะครับผม มาดูรถเข้าใหม่เมื่อตะกี้นี้เลยนะครับสำหรับ Altis 1.6G ปี 2019 อันนี้เพิ่งมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เครื่องยังร้อนอยู่เลยนะ อุ่นๆอยู่ อ่ะ ดู ไมล์เข้มไหมโอ้ยไมล์ใช้ได้นะ ไมล์120,000นะครับ ไมล์120,000ภายในดูดีอยู่เลย ดู นี่ ภายในถือว่าสวยอยู่ เพิ่งมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เพิ่งมาเลยนะ เนี่ย นี่นะ 5175 เพิ่งมาเมื่อกี้นี้เลย นะครับผม จากหน่วยงานนี้นะครับ นี่ดูเฮ้ยภายในถือว่าสวยอยู่นะ แอร์แบ็กกี่ลูกเอ่ย6ลูกนะ นี่ปี 19 นะ ปี 19 รถเพิ่งเข้ามายังไม่มีราคาแต่ราคาแซมยึดจากรถที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะราคาไม่ข้าม359แน่นอนอาจจะ349โดยประมาณนี้นะนี่นะเพิ่งมาเมื่อกี้นี้เลย นี่ก็ E Plus เนี่ย E Plus ปี 20 จะมีสีขาวกับสี บอลเงินนะแบบนี้นะครับผม แล้วก็มี Camry เพิ่งมาเมื่อกี้เช่นกันนะครับ Camry เป็นตัว 2.5 Hybrid Premium นะตัวนี้สีขาวมุกเพิ่งมาเมื่อกี้นี้เลย คันนี้นะครับเนี่ยเพิ่งมานี้นะครับ เลขไมล์คันนี้ถ้าแซมจำไม่ผิดจะอยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรนะครับ ให้ดูก่อน 104,000 กิโลเมตรนะเพิ่งเข้าเลย นะครับผมปีคิดว่าปี 2019 นะขอดูเบลก่อน ปี 19 ไหมเอ่ยดูชัดๆหน่อย เดี๋ยวนะฮะ ปี 19 ใช่ด้วยครับปี 19 นะสำหรับตัวนี้นะ Camry Hybrid Premium ปี 19 นะครับ แล้ว ก็มีทีเด็ด2คันนะตัวนี้ให้ดู ตู้เย็นมาแล้วนะครับรถตู้เย็นนะนี่ตัวนี้ปี 19 เพิ่งมาเมื่อกี้นี้เลย นะครับปี 19 เนี่ยเป็นตู้เย็นเนี่ยน่าจะเป็นของยี่ห้อซันเดนโซ่นี่บนหัวอยู่เดนโซ่นะมีปลั๊กด้วย เนี่ยสามารถตรงเนี้ยเห็นไหมรูเนี่ย มันเติมในส่วนของน้ำยาแอร์ได้เลยนะครับนี่ เนี่ยดูภายในสวยอยู่เลย 113,000 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะคันนี้นะ เนี่ยเลขไมล์วิ่งได้อีก 3,000 กิโลนะครับ เลขยังไม่ถึงเลยวิ่งได้อีก 3,000 กิโลนะนี่ ปี 19 เพิ่งมาเมื่อกี้นี้เช่นกันนะครับ ข้างในตู้เย็นก็จะเป็นแบบนี้ ดู นี่เห็นไหมเป็นตู้เย็นเลย แล้วก็มีไฟ LED นี่ เพิ่งเข้าเลยนะครับราคาคิดว่าน่าจะอยู่300,000ประมาณนี้นะประมาณ ต้องบอกก่อนนะครับรถมันเพิ่งเข้านะ นี่นะ แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นตู้แห้ง ไม่ได้ห้องเย็นนะครับ นี่คันนี้ เป็นตู้แห้งอ๋อเกียร์ออโต้ด้วยเฮ้ย ออโต้ด้วยเพิ่งเห็นครับเนี่ยออโต้ปี 19น่าจะปี 19นะ น่าจะปี 19นะครับ ไม่เป็นไรดูเบลดีกว่าไวกว่านะครับ ปี 2019 ถูกต้องนะครับออโต้หัวเดียว มาแล้วนะลูกค้าถามเยอะ ออโต้หัวเดียวนี่ 9093 นะออโต้หัวเดียวปี 19 นะ ตู้แห้งตู้แห้งอันนี้นะ ลูกค้าถามเยอะมากครับออโต้หัวเดียวเลขไมล์คันนี้ 96,000 ปาด 96,800 เท่านั้นเองนะ ออโต้หัวเดียวมาแล้วปี 19 นะครับผม ดูด้านท้ายหน่อย นะนี่เป็นตู้แบบนี้นะ นี่นะแบบนี้นะครับ มีคันเดียวนะออโต้หัวเดียวนะครับผมนี่ก็คือเข้ามาล่าสุด ที่โกดัง เทพารักษ์แล้วนะครับที่บางนาเดี๋ยวแซมว่าจะเข้าไป ไม่เย็นนี้ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวว่าจะเข้าไปซะหน่อย นะครับผม เดี๋ยวไปดูรถที่แซม เตรียมส่งมอบ2คันดีกว่านะเป็นโครงส้ม แซมเตรียมส่ง2คันนะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็เตรียมส่งนะครับผม คันโครงส้มที่แซมเตรียมส่งลูกค้ามารับพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ2คัน นะ นี่คันนี้เลยเด็ดมากลูกค้ารับวันอาทิตย์นี่สวยมากคันนี้3423 249,000 บาทเองนะครับเลขไมล์30,000สวยจัดเลยคันนี้บอกเลยจัดมาก 37,000 ดูคิดดูแล้วกันนะครับ 37,000 สวยจัดๆเลยนะครับผม นี่นะ แล้วก็อีกคันหนึ่งแซมล้างรถอยู่นะครับผมอีกคันหนึ่งนะ ฝั่งด้านในนะคันนี้นะ ลูกค้ารับพรุ่งนี้ครับคันนู้นเลขไมล์40,000นะนี่แหละที่แซมเตรียมส่งพรุ่งนี้นะ ไม่มีเวลาทำคลิปเลยตอนนี้คลิปเตรียมส่งมอบนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวให้ดูรถที่พร้อมขายอยู่ตรงนี้เป็น4ประตูตัวเตี้ยนะ นี่พร้อมขายอย่างคันนี้เลขไมล์อยู่ 210,000 กิโลเมตรนะครับ ปี 2019 เป็น4ประตูตัวเตี้ย เกียร์ธรรมดา6สปีดนะครับเป็นรุ่น 2.4e นะคันนี้ราคา 369,000 บาทนะ คันนี้นะ เช่นเดียวกับคันนี้ครับ4ประตูตัวเตี้ยเช่นกันนะ เลขไมล์คันนี้ 120,000 กิโลเมตรนะครับผม 2.4e เช่นกันนะครับคันนี้นะราคา 369,000 บาทนะคันนี้นะ เนี่ยก็คือรถที่ปรับสภาพเตรียม ส่งทั้งหมดคันนี้ลูกค้าแซมรับสิ้นเดือนนะ4ประตูตัวเตี้ยไมล์ 90,000 นะครับผมคันนี้ไมล์ 90,000 นะ รถตู้เข้ามาเยอะ มากๆเลยนะครับตอนนี้รถตู้กับ4ประตู ตัวเตี้ยนะครับผม เนี่ย4ประตู ยกสูงตัว E พัดทั้งนั้นเลย ที่มันยังว่างอยู่เพราะว่าราคามันยังไม่ออกนะครับมันเขาเลยจองไม่ได้นะ เดี๋ยวพาไปดูคันหนึ่งที่แซมว่าสวย เป็นยกสูงปี 20 นะนี่ ยกสูงปี 20 คันนี้ไมล์ 60,000 นะครับ ไมล์ 60,000 คันนี้ปี 20ราคาอยู่ เป็นออโต้นะครับยกสูงปี 20 ราคาอยู่ 569,000 บาทนะครับคันนี้ นี่นะ นี่นะครับผมคันนี้นะ ส่วนตู้แห้งแบบนี้ นะครับ 3-4 คันนี้คือคันที่ว่างอยู่นะครับผม คันที่มันยังว่างอยู่นะพวกเนี้ย ราคาเริ่มต้นคือ279จนถึง299นะครับผมนี่นะ ปี 20 นะครับหน้าหมูป่าโหเดี่ยวนะ คันนี้ไม่แน่ใจว่าติดจองแล้วหรือยังนะครับ ปี 20 เช่นกันนะครับไม่หลักหมื่นเช่นกันนะครับผมนี่นะ นี่ โอเค มาเดี๋ยวพาไปดูอีกช่องหนึ่ง ช่องนั้นจริงๆมันก็ ตัว รถก็ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ มันจะมีคันที่ แนะนำนิดนึงนะครับผม เนี่ยตอนนี้4ประตูยกสูงออโต้ตอนนี้ ราคามันยังไม่ออกเลยนะครับรอนิดนึงนะตัว E พัด ส่วนใครถามหาเอาติดอยู่ปี 20 มีอยู่คันนึงนะเดี๋ยวแซมแนะนำท้ายคลิปนะรถสวยมาก ปี 2020 เลขไมล์อยู่ 170,000 กิโลเมตรนะครับผม นะ มีคันนี้นะ1คันละ คันนี้เป็นรถปี 2000 คันนี้นะ รถปี 2019 นะครับผม คันนี้เลขไมล์รู้สึกจะอยู่ 80,000 ราคา 389,000 บาทนะ 2.4e นะครับผมคันนี้นะ2ขัดอยากได้รูปเพิ่มเติมคันนี้แซมถ่ายไว้แล้วนะครับผม เนี่ยส่วน Prerunner แบบเนี้ย จองไปหมดเลยนะครับผมราคาออกมาปุ๊บไม่ถึง10นาทีจองลืมล่ำเลยนะครับ ราคา 469,000 บาทนะครับปี 2019 นะ เดี๋ยวจะมีล็อตใหม่เข้าจริงๆมาแล้วล่ะนะครับผมเรากำลังทำราคาอยู่คิดว่าน่าจะมาไม่พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ นะครับผมแต่อาทิตย์หน้ามาแน่นอนนะ ส่วนคันนี้ติด book แล้วนะครับไมล์ 38,000 cab เกียร์ธรรมดาติด book แล้วนะครับผม คันนี้ปี 2019 นะครับไมล์ 93,000 ยังว่างอยู่นะครับราคายังไม่มาแต่คาดการ 349,000 บาท นะสำหรับคันนี้นะ สวยครับคันนี้สวยนะครับผม ส่วนโครงสีส้มแบบนี้นะก็ เดี๋ยวจะ มีเข้ามาใหม่ คาดว่าเนาะต้องบอกว่าคาดว่าจะมีเข้ามาใหม่น่าจะประมาณ สัปดาห์หน้าหรือปลายเดือนนะแบบเนี้ยรถเกรด A ราคา 249,000 บาทนะครับปี 2016 นี่นะ เนี่ยพวกนี้คือ book หมดแล้วนะครับผม book เรียบนะครับ คืบหน้าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวแจ้งกลับไปแน่นอน เนี่ยพวกเนี้ย book หมดเลยนะ ออกช่องทางนั้นช่องทางนี้หมดเลยเสียดายมาก นะครับ นี่ แต่ยังมีอยู่นะยังพอมีอยู่ที่แซมเล็งไว้อะมี3คันแล้วล่ะจอดอยู่บางนา แซมเล็งไว้แล้วสวยทั้ง3คันเลย มีคันนึงไม่มีแครี่บอยอีก2คันมีแครี่บอยนะครับเริ่มต้นใหม่ 90,000 แซมเล็งไว้แล้วแต่พวกนี้คือติด book หมดแล้วนะ ตัว E แบบนี้ติด book หมดแล้ว เนี่ยพวกนี้ว่าง E พัทเนี่ย คือ E พัท เนี่ยก็คือ E พัท ส่วนนี้คือ E ธรรมดาเนี่ย นี่นะ มาเดี๋ยวท้ายคลิปพาไปดูเอาติดดีกว่าถ้าเกิด เรื่องไมค์ถ้าเกิด ใครรับได้ก็จัดได้เลยนะ ไมล์ 170,000 กิโลเมตรนะครับราคาดีด้วยบอกเลย 400,000 ต้นๆหน้าใหม่ด้วย นี่ คันที่สองคันที่สองคันนี้นะ นี่คันนี้ ปี 20 นะคันนี้ภายใน two tone นะครับปี 2020 เลขไมล์ 170,000 กิโลเมตรนะครับผมรถ 6 ปี วิ่งก็ตกเฉลี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ 30,000 กิโลเมตรเนี่ย ไมล์ 170,000 กิโลเมตรนะ ดูภายในดิกริปเลยเห็นไหม สวยนะ นี่ แซมจะบอกงี้ แซมมีพรรคพวกเนี่ย เป็นเพื่อนเพื่อนฝูงนี่แหละ ใช้เอาติดหน้านี้เลยนะ ตอนนี้วิ่ง 800,000 กิโลแล้ว ติดแก๊สอีกต่างหาก ไม่มีปัญหาเลย หายห่วงอยู่แล้วเรื่องอะไหล่เนี่ยดู เนี่ยดู เดิมไหมอ่ะ เนี่ย เดิมๆดูตะเข็บท้ายเห็นไหม เนี่ยสวย เนี่ย สวยนะครับ คันนี้แซมบอกเลยว่าสวยนะ เราได้ปี 20 นะครับผม 20 แท้ๆนะ ดู นี่ แจ้งราคาก่อนเลยครับ 413,000 บาท ดูราคาดีมากนะ เดี๋ยวดูฝากระโปรงหน้านิดนึงแล้วกัน ให้ดูฝาหน้า นี่ดูฝาเดิมไหมเห็นไหม นี่รถสวยนะ โตโยต้าชัดเจนดูสติกเกอร์เห็นไหม เนี่ย เดิมเลย บอกเลยว่าเดิมเนี่ย ดู เดิมๆนะครับกะโหลก สวยมากนะครับ คานดู นี่นะ พร้อมหล่อเลยบอกเลยพร้อมหล่อ รถสวยนะครับ ปี 20 นะ คันนี้ปี 2020 นะครับ เลขไมล์ 170,000 กิโลเมตร ราคา 413,000 บาทนะครับ เอาไปเลยครับ จบสดราคานี้เลยนะคะ ไม่มีบวกVAT 7%แล้วนะ ใครสนใจโทรมา 086-354-3692 นะครับผม นี่นะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะนานละนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเข้าไปที่บางนา พาไปดูแคปออโต้มาแล้วนะครับ ราคา 419,000 บาท เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปอัปเดตไมล์แสนกลางทั้ง 2 คันนะครับผม แคปออโต้นะ 419,000 บาท ปี 2019 นะครับผม โอเค คลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ